วย ดูแล้ว ไปได้สวยเมื่อไปได้สวยเมื่อ ดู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 แล้วรวยไม่เลิก
ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจไทยดีนะฮะยิ่งเศรษฐกิจดีเนี่ยคนยิ่งทำงานหนักนะครับต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะฮะเลี้ยงลูกซึ่งโตขึ้นไปทุกวันเนี่ยนะครับพอทำงานหนักเนี่ยนะครับบางทีคนเราเกิดความเครียดนะฮะสุขภาพก็จะตามมา หลายคนเลือกวิธีการไป กินเครื่องดื่ม ชูกำลังเนี่ยนะครับ ซึ่งบางครั้งต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกาย เวลาเราพูดถึงการบำรุงร่างกายเนี่ยนะครับเราจะนึกถึงโสมเกาหลีครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับประธานกรรมการบริษัทซึ่งทำโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่นะครับอยู่ในตลาดเมืองไทยมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ คุณเจริญสุขกิติธิสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านวิทยกรและสวัสดีท่านผู้ชม
ผมต้องถามกันเลยนะครับว่าคุณเจริญสุขนี่ทำอะไรมาก่อนจะมาทำโสมเกาหลีตังกุยจับครับ
ครับ ผมก็อยู่ในวงการยาสมุนไพรมาตลอดเลยตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความชำนาญเรื่องสมุนไพรแล้วเป็นเภสัชกรด้วย
ครับผม
จึงมีความเข้าใจเรื่องสมุนไพรก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมุนเกาหลีไต้หวันฮ่องกงสมัยนั้นคนนิยมไปเที่ยว3ประเทศ4ประเทศนี้
ครับ ครับ ครับผม
แล้วพอไปถึงเกาหลีก็เห็นโอ้ยเกาหลีจะเป็นเมืองหนาวนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนนี้เดินกระฉับกระเฉงคนเอาเรื่องเอาการรู้สึกฟิตแข็งแกร่ง
ฟิตมาก ครับครับ
ก็แล้วก็ดูแล้วโอ้มีสมเยอะแยะเลย
ครับ
ก็เลยถามไปถามมาส่วนมากเขาจะกินสม
ครับ
จากเกาหลีนะครับ สมชงสมต้มสมเป็นอาหารอะไรเขากินกันเยอะแยะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่ามันให้ประเทศไทยและชนในชาติไทยของเราอ่ะมีสุขภาพแข็งแรง
ฟิตด้วย ครับ
ฟิตจะได้พัฒนาประเทศ
ครับ ครับ
พร้อมที่จะลุยได้
ครับ แล้วกลับมาแล้วทำเลยไหมฮะ
กลับมาแล้วผมก็มาวิเคราะห์
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเราเป็นเภสัชกร
ฮะ
เราก็เห็นว่าสมนี่ก็อยู่ในเมืองหนาว
ครับ
แล้วก็เมืองไทยเรามันเมืองร้อน
เมืองร้อนครับ
เราก็มาปรับปรุงแล้วก็มาทดสอบมาพัฒนา
ครับ
มาใส่ตัวอื่นเพิ่มเข้าไป
ให้สอดคล้องกับบ้านเราครับ
ให้คุณภาพเนี่ยเหมาะสมกับดินฟ้าอากาศของไทยเรา
ครับ ฮะ เป็นสำหรับฮ่องเต้นะฮะคนธรรมดาไม่มีสิทธิ์
ถูกต้องใช่ใน เนื่องจากว่าโสมนี่เป็นตัวยาดีแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงเพราะในอดีตก็หายาก
ครับ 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 ครับ
มีแต่ฮ่องเต้กับขุนนางต่างๆเขาถึงจะกินโสมกัน
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ก็มันพัฒนามากขึ้น
ครับ
มีการปลูกมีเยอะ
อ๋อเป็นปลูกเป็นไร่เหมือนเป็นข้าวเลยนะฮะที่เกาหลี
เราก็สามารถ เป็นไร่เป็น ครับ
ครับผม
เราก็สามารถเอามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็ให้ผู้กินได้สะดวก
ครับ
แล้วก็มีประโยชน์กับผู้กินร่างกายเนี่ยมันไม่เสื่อมง่าย
ครับ
นะแม้จะเสื่อมแล้วก็สร้างเซลล์ขึ้นมาเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้มีภูมิต้านทาน
ครับ
คนถ้าบริโภคได้โดยธรรมดาร่างกายของคนเนี่ยในอวัยวะส่วนต่างๆมันก็ปกติเขาสามารถที่จะ
ครับ
ช่วยปรับปรุงของเขาอยู่แล้วแหละครับ
เหมือนกับชื่อท่านประธานกรรมการครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมาก ขอบคุณท่านผู้ชมครับ